สำนักงานอุตุนิยมวิทยาจีนประกาศ นับตั้งแต่ต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา สถานีอุตุนิยมวิทยาแห่งชาติจีนจำนวน 152 แห่งทั่วประเทศ ได้บันทึกอุณหภูมิที่สูงกว่า 40 องศาเซลเซียส ทางสำนักงานอุตุนิยมวิทยาจีนคาดว่า อุณหภูมิที่ร้อนจัดจะยังคงต่อเนื่อง และระยะเวลาการแผ่คลื่นความร้อนอาจยาวนานกว่าค่าเฉลี่ยในช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน ตั้งแต่วันที่ 11 กรกฎาคมเป็นต้นมา พื้นที่ที่มีอุณหภูมิสูงเกิน 40 องศาเซลเซียส ส่วนใหญ่กระจุกตัวอยู่ในภาคตะวันออกเฉียงใต้ของมณฑลส่านซี ตอนกลางและตะวันตกของมณฑลหูเป่ย ทางตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันตกของนครฉงชิ่ง พื้นที่ตะวันออกของเขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ ภาคตะวันตกของเขตปกครองตนเองมองโกเลีย ครอบคลุมพื้นที่รวมประมาณ 407,000 ตารางกิโลเมตร นอกจากนี้สถานีอุตุนิยมวิทยาอีก 32 แห่งทั่วประเทศจีน ยังบันทึกอุณหภูมิสูงสุดเป็นประวัติการณ์ โดยอุณหภูมิที่สูงที่สุดอยู่ที่ 48.7 องศาเซลเซียส ที่เมืองตงคาน เขตปกครองตนเองซินเจียงอุยกูร์ ตามด้วย 43.1 องศาเซลเซียส ที่เมืองสิงผิง มณฑลส่านซี และ 42.9 องศาเซลเซียส ที่เมืองปาตง มณฑลหูเป่ย